คุณผู้ชมครับจับพิรุธใครเผาศูนย์วิจัยกันแน่ กรณีศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี เกิดเพลิงไหม้และระเบิดเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะเกิดจากความหละหลวมหรือเป็นอุบัติเหตุ แต่มีคนตั้งใจเผาเพื่อหนีความผิดหรือไม่ แล้วใครกันล่ะที่น่าจะเป็นคนเผาตัวจริง นี่คือ สาม ผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์นี้ก็คือนพดนัย ธเนศ และหมอครองขวัญ แม่ของหมอขุนเขา สาม คนนี้เนี่ยชวนทุกคนมาจับพิรุธกันและเดี๋ยวเคาะสรุปเลยว่าใครกันแน่ครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับดูจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีชาวบ้านเจ็บป่วยและตายนะครับตรวจสอบทุกคนพบว่าได้รับสารไคโรเนียม สารนี้แหละดินว่าจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขปริศนาทั้งหมดนะครับขณะที่ล่าสุดหมอระบาดก็ทำงานอย่างหนักนะครับมีการลงพื้นที่สอบสวนโรคต้องหยุดให้ทันนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดโรคระบาดครั้งใหม่กลายเป็นข่าวใหญ่แน่ๆนะครับลุ้นปฏิบัติการครั้งนี้สุดๆวิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดจากศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี ของนพดนัยที่ดูแลและบริหารอยู่ในเวลานั้นนะครับทำการวิจัยสารไคโรเนียมเพื่อใช้ในการผลิตยารักษาโรคมะเร็งเมื่อพอศอ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสาม ปีที่แล้วในระหว่างที่มีการวิจัยเนี่ยก็พบว่าชาวบ้านรอบศูนย์วิจัยเกิดเจ็บป่วยและตายโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมีอาการเหมือนกันก็คือตามผิวหนังเนี่ยจะมีรอยจ้ำดำขึ้นในส่วนต่างๆเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับ หมอระบาดพอทราบเรื่องนะครับก็ต้องรีบลงพื้นที่ตอนนั้นเนี่ยนำทีมโดยนายแพทย์เสกวรพุทธิชัยซึ่งเป็นพ่อของหมอขุนเขาก็ไปตรวจสอบไปหาสาเหตุนะครับจนในท้ายที่สุดเนี่ยก็พบว่าต้นตอมาจากสารเคมีที่รั่วไหลออกมาจากศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี มีการจัดการกับขยะสารพิษไม่ดีพอสารพิษก็เลยรั่วไหลออกมาสู่แหล่งน้ำนะครับนำไปสู่คำสั่งปิดศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี โดยด่วนทันทีนะครับพร้อมกับการอพยพชาวบ้านในรอบพื้นที่ทั้งหมดแต่ปรากฏว่าในวันเดียวกันเนี่ยศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี ก็เกิดเพลิงไหม้และระเบิดส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและเสียชีวิตกว่า สิบ คน ฉะนั้นเรามาจับพิรุธผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนเกิดเพลิงไหม้และระเบิดกันก็จะมีนพดนัยธเนศและหมอครองขวัญเพราะสามคนนี้เขาจับกลุ่มยืนคุยกันภายในห้องทดลองพักใหญ่เลยนะครับมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่กำลังนำคำสั่งปิดศูนย์วิจัยมาพอดีแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามานะและเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวสามคนนี้แยกย้ายเกิดเพลิงไหม้และระเบิดขึ้นมาคุณผู้ชมคิดว่าใครเป็นมือเผาตัวจริงกันแน่ครับสามคนนี้ดินตัดนบดนัยทิ้งเพราะเขาไม่น่าจะเป็นมือเผาแบบไปเผาเองอะ ด้วยความที่บุคลิกนิสัยเขาเป็นคนที่ชอบสั่งการมากกว่าชอบสั่งลูกน้องมากกว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องนะดินว่าเขารู้แต่ว่าน่าจะอยู่ในมุมของการสั่งการและอยู่เบื้องหลังเพราะถ้าเกิดศูนย์วิจัยไม่เกิดเพลิงไหม้หรือว่าระเบิดไปเนี่ยนะครับคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องสารพิษสารเคมีเนี่ยก็ต้องเป็นนพดนัยเขาน่าจะถูกดำเนินคดีหนักเลยครับคุณผู้ชม ส่วนคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าน่าจะเป็นมือเผาตัวจริงอ่ะมองว่าน่าจะเป็นธเนศหรือไม่ครับคุณผู้ชมด้วยความที่ธเนศเนี่ยเขาเป็นมือขวาของนพดนัยในเวลานั้นนะครับทำงานแบบใกล้ชิดรู้ใจทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากคุยเนี่ยแป๊บเดียวไฟไหม้ และเขาเนี่ยมีท่าทีเร่งรีบไปหาลูกสาวนะครับ มันดูแปลกๆ มันดูมีพิรุธมาก ลูกสาวก็คือมินตรา แล้วตามข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ระบุว่าตัวของธเนศเนี่ยมีอดีตที่เป็นตราบาปไม่สามารถบอกมินตราได้ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รู้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะมีตราบาปอะไรอะคุณผู้ชม แล้วทำไมจะบอกมินตราไม่ได้ ปัจจุบันธเนศไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับศูนย์วิจัยใหม่แล้วด้วยนะครับ ส่วนหมอครองขวัญนะครับที่ตกเป็นข่าวนะครับ ตกเป็นคนที่ถูกมองว่าเนี่ยแหละคนนี้แหละแน่ๆเลยดินมองว่า ไม่ใช่อ่ะ ด้วยความที่หมอครองขวัญเป็นคนที่วิจัยสารไคโรเนียม ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รอบรู้นะครับ แล้วก็วิจัยมาสักพักก็ตั้งใจดีแหละ อยากจะ ผลิตยารักษาโรคมะเร็งให้สำเร็จนะครับ ดินเชื่อว่าเขาไม่มีทางที่จะเผาศูนย์วิจัยทิ้งอ่ะ จะเผาทำไมในเมื่อตัวเองก็กำลังวิจัยอยู่ และที่สำคัญเขาไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องของสารพิษรั่วไหลจนชาวบ้านเนี่ยเจ็บป่วยล้มตาย ฉะนั้น สาม คนนี้คุณผู้ชมคิดว่าใครเป็นมือเผาตัวจริงพิมพ์แลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปตอนนี้นะครับสำหรับดินนะครับเคาะสรุปเลย ดินมองว่าธเนศมีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่จะเป็นมือเผาศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี ตัวจริงครับคุณผู้ชม และหรืออาจจะมีลูกน้องคนอื่นร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้สร้างปมในใจให้ใครต่อใครอีกหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือหมอขุนเขาที่ต้องสูญเสียพ่อแม่อย่างหมอเสกและหมอครองขวัญ แถมหมอครองขวัญเนี่ยยังถูกนพดนัยใส่ร้ายด้วยอ่ะ มีการยัดเงินแล้วก็ให้ข่าวกับนักข่าวไปลงข่าวสักหน่อย ว่าที่ศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี เกิดเพลิงไหม้และระเบิด มันเป็นเพราะความละหลวมของหมอครองขวัญ จุดนี้เนี่ยทำให้หมอขุนเขาเนี่ยเขาไม่พอใจและเป็นปมฝังใจเลยนะ เพราะเขาเห็นไงว่านพดนัยเนี่ยมีการคุยกับนักข่าวมีการรับเงินอะไรยังไง เขาเลยเกลียดไม่ชอบนักข่าวจึงไม่แปลกใจนะที่พอโตมาแล้วไปเจอนักข่าวอย่างเจนจิรา เขาจะไม่ไว้ใจ เขาจะมีกำแพง เขาจะเกลียด เขาจะไม่ชอบเลยครับคุณผู้ชม สำหรับเส้นทางชีวิตของหมอขุนเขาก็เดินตามรอยพ่อแม่เลยนะครับ เรียนจบทางด้านหมอมาเต็มๆเลย และปัจจุบันก็เป็นหมอระบาด แถมเขายังตั้งใจด้วยนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะพิสูจน์ และทำให้สังคมรับรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่เขาเลยครับ สำหรับศูนย์วิจัย จี เอ็ม พี ที่เกิดเพลิงไหม้และระเบิดไปแล้ว ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็น อาร์ ดี เค แต่ยังคงมีความพยายามในการวิจัยสารไคโรเนียม เพื่อผลิตยารักษาโรคมะเร็งให้สำเร็จสักทีหนึ่ง ล่าสุดก็เลยไปดึงเอาคนที่มีความรู้ต้องบอกว่าแน่นที่สุดแห่งยุคเกี่ยวกับสารไคโรเนียม ก็คือหมอราม ไปเอาเขามาเป็นหัวหน้าทีมวิจัยชุดใหม่ของ อาร์ ดี เค ซะเลย การวิจัยดำเนินต่อไปครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เหมือนว่าอดีตเนี่ยมันกำลังตามมาหลอกหลอนคนที่ทำผิดครับ เพราะประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ลูกน้องของนพดนัยเนี่ยดันเอาขยะมีพิษจากศูนย์วิจัยนะครับ ไปลักลอบทิ้งในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จนสารพิษเนี่ยมันรั่วไหล ชาวบ้านก็เจ็บป่วยล้มตายนะครับ แถมยังมีขบวนการสร้างเรื่องหลอกชาวบ้านว่าไอ้ที่เจ็บป่วยล้มตายเนี่ยมันเกิดจากผีแม่ม่ายครับ ทีมหมอระบาดของหมอขุนเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเก็บตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดน้ำไขสันหลังดินน้ำแล้วก็อาหารที่ชาวบ้านเขากินมันก็เลยโป๊ะเพราะผลแลบออกมาแล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยตัวอย่างที่เก็บไปเนี่ยมีสารไคโรเนียมซึ่งเป็นสารเดียวกันกับที่หมอครองขวัญแม่ของเขาทำวิจัยเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยมันโป๊ะเลยจิ๊กซอว์กำลังต่อติดเลย แถมหนึ่งในอาการของชาวบ้านที่เจ็บป่วยและตายดันเหมือนกันกับอดีตอีกตรงที่ตามภาพที่เทียบให้ดูนะครับว่าจะมีรอยจ้ำดำขึ้นตามผิวหนังส่วนต่างๆเดี๋ยวว่ามันเป็นอาการที่ไม่ได้พบเห็นได้ทั่วไปมันเหมือนเป็นอาการเฉพาะที่น่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับในอดีต เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหมอขุนเขากับทีมเพราะเป็นหมอระบาดที่ต้องลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนโรคจะต้องเร่งหาสาเหตุต้องจับการระบาดและต้องรีบตัดวงจรของโรคระบาดให้ได้ทันทีนะครับ หมอขุนเขาเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักเลยครับคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าการทำงานมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะคนที่มีความรู้เรื่องไคโรเนียม ก็มีไม่เยอะ แถมไคโรเนียมเนี่ยมันดันเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะนำไปสู่คำตอบได้ยิ่งตอนนี้นะครับมั่นใจแล้วว่าอดีตปัจจุบันมันเกี่ยวข้องกันแน่แถมเรื่องนี้มันยังมีความเสี่ยงเพราะมีคนที่เสียผลประโยชน์แน่ๆและมีคนที่ไม่อยากให้ความลับเปิดเผยครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามหมอขุนเขาจะทำหน้าที่ตัวเองต่อไปเขาไม่หยุดแน่คุณผู้ชมมั่นใจได้ดิ้งเข้าใจเขานะเขาเป็นหมอระบาดมองว่าสารไคโรเนียมเป็นสารที่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมีชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายไปก็เยอะไม่เห็นหรอทำไมยังมีคนพยายามวิจัยอยู่ เขาไม่ผิดนะที่คิดแบบนี้ที่มองแบบนี้เพราะเขาคือหมอระบาดมันคือหน้าที่มันคืออาชีพเขาแต่พอมองอีกมุมหนึ่งคนที่ทำวิจัยสารไคโรเนียมเพื่อผลิตยารักษาโรคมะเร็งเขาก็ไม่ผิดถ้าทำสำเร็จมันโคตรจะดีมันดีมากครับคุณผู้ชมเพียงแต่ระหว่างทางที่ยังไปไม่ถึงเนี่ย ไอการวิจัยเนี่ย ความรับผิดชอบการจัดการการกำจัดขยะสารพิษหรือว่าสารต่างๆไม่ให้รั่วไหลมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่างหากที่ผ่านมาพลาดจุดนี้มันจึงเกิดความสูญเสียตามมาครับและข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสารไคโรเนียมที่จริงก็เป็นสารที่ให้คุณประโยชน์มากมายเลยครับคุณผู้ชมเพียงแต่มีความรู้มากพอหรือเปล่าจัดการดีมากพอหรือเปล่าไม่งั้นหมอรามเนี่ยเขาไม่วิจัยมาเป็นระยะเวลานานเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มาซึ่งยารักษาโรคมะเร็งแบบครอบจักรวาลแบบเอาอยู่แบบท้าชนทุกมะเร็งจะได้เอาไปช่วยเหลือคนครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าสารไคโรเนียมเนี่ยดันถูกนำไปผสมกับสารบางชนิดจึงทำให้เกิดสารพิษและความสูญเสียขึ้นมาแต่ต้องย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าสารไคโรเนียมที่เราพูดถึงและติดตามในละครเนี่ยเป็นสารสมมุติในละครเท่านั้นในชีวิตจริงไม่ได้มีสารนี้นะครับสิ่งที่น่าจับตามองและลุ้นหลังจากนี้ก็คือการวิจัยไคโรเนียมของหมอรามไม่ราบรื่นแน่ๆครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่านพดนัยนะครับทั้งจ้องทั้งพยายามที่จะแย่งชิงอำนาจจากระดากรหมอรามมาสายระดากรจึงไม่แปลกที่จะถูกขัดขวางทุกทางหมอขุนเขายังคงตามสืบเรื่องสารไคโรเนียมแม้ว่าจะยากแต่ไม่หยุดนะครับเรื่องย่อสืบลับหมอระบาดที่เปิดเผยมายืนยันได้นะครับว่านับจากนี้ไป มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะหมอรามเนี่ยเขาจะไปรู้ความลับที่ อาร์ ดี เค ซ่อนเอาไว้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม นี่ไง ตั้งใจไปทำวิจัยดันรู้ความลับเพิ่มเติมซะด้วยครับคุณผู้ชม ทีมของหมอขุนเขากับเจนจิราก็เลยต้องร่วมมือกันในการไขปริศนา ต้องนำคนผิดมาลงโทษตามกฎหมาย และหยุดการเจ็บการตายที่มีต้นตอมาจากสารพิษปนเปื้อนครั้งนี้ให้ได้ วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ เราพบกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ